ตำนานผีจ้างหนังคำชะโนด มีเรื่องเล่าว่าเมื่อปีพ.ศ. 2532 คุณธงชัยแสงชัยเจ้าของบริษัทหนังเล่ได้เล่าว่าตนเองได้ถูกว่าจ้างจากใครคนหนึ่งให้ไปฉายหนังกลางแปลงที่งานวัดที่หมู่บ้านวังทองแถวป่าคำชะโนดด้วยเงินจำนวน 4,000 บาทแต่มีข้อแม้คือต้องฉายจบแค่ตี 4ของวันใหม่และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสางโดยห้ามหันหลังกลับมามอง หลังจากที่วางเงินมัดจำเสร็จเจ้าของหนังก็ได้จัดแจงเตรียมอุปกรณ์สัมภาระฟิล์มหนังที่จะนำไปฉายไปกับลูกน้องอีก4คนรวมเป็น5คน โดยขึ้นรถบรรทุก6ล้อมีหลังคาออกจากตัวจังหวัดบ่ายแก่ๆ ขับรถเข้าไปแถวป่าคำชะโนดก็เริ่มมืด ยิ่งขับไปตามเส้นทางที่ผู้ว่าจ้างบอกไว้ก็ไม่เห็นว่าจะมีหมู่บ้านหรือคนมารับจึงนึกว่าหลงทางกันแล้ว ระหว่างจอดรถว่าจะย้อนกลับไปดีหรือไม่ ก็มีผู้หญิง2คนใส่ชุดสีดำ มาร้องเรียกว่าจะนำไปที่วัด คนขับที่เป็นเจ้าของหนังก็รับขึ้นรถ แต่แกก็สงสัยว่า2คนโผล่มาจากไหนในที่มืดๆยานพาหนะอะไรก็ไม่มี เมื่อขับเข้าไปในหมู่บ้านยิ่งชวนให้สงสัยใหญ่ว่าทำไมไม่มีเสียงลำโพงของงานวัดไม่มีเสียงหมอลำหรือการละเล่นอะไรเลย พอไปถึงหมู่บ้านก็มีคนมารับแต่แปลกว่าทุกคนจะใส่เสื้อสีขาวกับสีดำถ้าเป็นผู้ชายใส่ชุดสีขาว ผู้หญิงใส่ชุดสีดำแยกให้เห็นชัดเจนแม้กระทั่งเด็ก แต่ที่แปลกทุกคนจะทาหน้าขาวหมดเหมือนใช้ครีมพอกหน้า เป็นที่น่าสงสัยว่าพวกเขาทำไมแต่งชุดอย่างนั้น เพราะไม่มีใครใส่เสื้ออย่างอื่นเลยนอกจากชุดขาวและดำ เมื่อถึงที่แล้วทุกคนก็เริ่มตั้งจอหนังเดินสายไฟ และเปิดเครื่องปั่นไฟ ระหว่างที่กุลีกุจอติดตั้ง ก็เห็นผู้คนทยอยมานั่งดูแต่จะแยกชายหญิงชัดเจนไม่นั่งรวมกัน และปกติของงานวัดจะมีแม่ค้าแม่ขายมาขายน้ำขายถั่วขายปลาหมึกแต่ที่นี่กลับไม่มีแม่ค้าสักคน พอติดตั้งเสร็จก็เริ่มฉายหนัง หนังที่เอาไปฉายมี4เรื่อง เรื่องแรกเป็นหนังสงคราม เรื่องที่2เป็นหนังตลกแอคชั่น เรื่องที่3กับเรื่องที่4เป็นหนังผี ระหว่างฉายคนพากย์ก็พยายามพากย์ยิงมุกตลก แต่ไม่มีเสียงหัวเราะหรือแสดงอารมณ์อย่างใดเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ไปฉายที่ไหนก็มีแต่คนหัวเราะตลอด จนเริ่มฉายเรื่องที่3ที่เป็นหนังผี สังเกตท่าทางคนที่ดูเริ่มตั้งใจดู ทั้งที่บรรยากาศตอนนั้นก็เที่ยงคืน ดูน่ากลัวมากๆ ระหว่างนั้นทางเจ้าภาพก็จัดข้าวต้มถ้วยเล็กๆ มาให้ทีมงานฉายหนังกินกัน ทางทีมงานเห็นแล้วก็ละเหี่ยใจ มีแต่ข้าวต้มซีดๆกับเนื้อชิ้นเล็กๆ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจ ทางทีมงานก็เลยกินกัน ปรากฏว่าเป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินกันมา หลังจากฉายหนังจบถึงตี 2ผู้คนก็เริ่มแยกย้ายกัน แป๊บเดียวก็สลายไปหมด ไม่มีใครเหลืออยู่เลย ทางทีมงานก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถ โดยมีผู้หญิงสองคนนั่งรถออกมาส่งก่อนจะร่ำลา และจ่ายเงินค่าจ้างที่เหลือ ซึ่งเป็นเหรียญทั้งหมด พอออกมาส่งถึงปากซอย ผู้หญิงทั้งสองคนก็ลงจากรถ พอรถเริ่มออกตัวคนขับที่เป็นเจ้าของหนังกลางแปลง ก็หันกลับมาดูก็ไม่เห็นผู้หญิงสองคนนั้นแล้ว หลังจากกลับถึงบริษัท คุณธงชัยก็เริ่มเกิดความสงสัย จึงเช็คประวัติกับผู้ว่าจ้างที่ถ่ายเอกสารเอาไว้ตอนวางมัดจำ ก็พบว่ามีชื่อนี้จริง แต่เจ้าตัวกลับบอกว่าไม่เคยไปว่าจ้างใครไปฉายหนังตามวันและเวลาที่บอก เมื่อเกิดความสงสัยหนักขึ้น จึงไปสอบถามเจ้าอาวาสวัดที่เอาหนังไปฉาย ทางเจ้าอาวาสก็บอกว่าในวันนั้นไม่มีการจัดงานแต่อย่างใด แต่เจ้าอาวาสเล่าว่า ในวันที่เจ้าของหนังมาบอกว่ามีการฉายหนังที่ป่าคำชะโนดจะมีเสียงซู่ๆเหมือนกับมีพายุพัดเข้ามา ทั้งๆที่คืนนั้นไม่มีลมใหญ่พัดมาจากไหนเลยทำให้เจ้าของหนังนั้นแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก และยังหาคำตอบไม่ได้ว่าใครเป็นคนจ้างหนังให้ไปฉายที่ป่าคำชะโนด นอกจากจะมีเรื่องผีจ้างหนังที่ป่าคำชะโนดแล้ว ผืนป่าแห่งนี้ยังมีเรื่องน่าประหลาดใจอีกเรื่องหนึ่งคือ เวลาน้ำแล้งจะเห็นว่า ดินจะเชื่อมต่อกันไม่มีอะไร แต่เมื่อเวลาที่น้ำท่วมที่ดินรอบๆจะท่วมหมด แต่ปรากฏว่าป่านี้น้ำไม่ท่วม แม้น้ำจะขึ้นสูงเพียงไรก็ตาม ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าเกาะนี้เป็นเกาะลอยน้ำ และเชื่อว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะเจ้าที่เป็นคนที่ทำไม่ให้ผืนป่าแห่งนี้จมน้ำ